สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ นี่นะคะ
ปิดเลย งาม
บอสนาทีกับลุงพลกำลังช่วยกันนะคะ
อ๋อไปหอดใส่มาเก็บหมูทอดเลยไหม อ๋อมันเห็นทำไม โอ้ยไม่เป็นเห็นไหม
มาปาดมาปาดตก
ดูข้างในอันนี้
เอออันนี้อยู่ข้างในถูกแล้วเพราะมันไม่ค่อยสวย
เอาไงอ่ะ
เอาไงต่อ
ก็นี่ปูข้างใน
ไม่ใช่พี่นาที เบิ้งเบิ้ง เอาปูตรงนี้อีกทั้งหมดบอก
ปูครับ
ปูแล้วก็ต้องยกเต็นท์
ยกเต็นท์เข้ามาครับแล้วก็ปู
ไปยกเต็นท์
ถามป่าอนุวัฒน์ว่าเต็นท์จะมาเมื่อไหร่ครับพรุ่งนี้เหรอ เต็นท์ ว่าเต็นท์มาวันนี้เหรอ
ยกเต็นท์กัน
เต็นท์อะไร
นี่ไงเอาเข้าไปในข้างในนี่ไง
ผู้หญิงก็อยู่ช่วยยกได้
ยกไปเข้ามาในพรมสีเขียวเนี่ย ยกเข้ามาในพรมนี่แหม
เนี่ยยกเข้าไปในนี่ไง
ได้อยู่
เจอไปต้นนู้นค่อยต้นนี้
ยกยกให้ขามันล้ำไปนั่นหน่อยนึงก็ได้ครับไม่ต้องยกไปหมดหรอก ครับแล้วก็ค่อยยกกลับมาอีกนิดนึง
แมนแมนแมนทั้งหมดทั้งหลัง ทั้งหลังเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอคิดก่อน เอาปูเคลียร์ได้ไงเราไม่ต้องแผ่นใหญ่
ตรงนี้ก่อนใช่ไหมโอเค
อ๋อ
อันนี้เขาที่ไอ้รองเท้าใครน่ะ
รองเท้าคนแก่ รองเท้าคนแก่เนาะ
เต็นท์มาเมื่อไหร่ครับสอสี พรุ่งนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้นะ คุณเย็นไม่ต้องปูรอเต็นท์ก่อนครับปู โอเคพอปูเลยฮะ ปูเลย
เหยียบพรมเอา
เอาปูก็ได้แล้วแต่เราก็ลองดู
เราเต็นท์ดีกว่า
ปูปูไม่ได้ยาก
แต่จะทำให้กูเลยให้มันเสร็จอย่างๆไป
เต็นท์พรุ่งนี้เราพรุ่งนี้
ละเอียดเลยเลย
ไปย้ายเต็นท์ขาว
ไปขยับเอายกเต็นท์ข้ามมานี่
เอามาเรียงนี่เต็นท์ขาวมาเรียง สี่เต็นท์ ย้ายเต็นท์ขาวออกมานี่เดี๋ยวเอาเต็นท์อันนั้นมาไปลงที่โน่น
ใช่
โน่นเต็นท์สีขาวเพราะต้องการสีขาวเพราะที่จะมาไม่ใช่สีขาว
พี่ใหญ่ก็สั่งมาได้เลย ก็ได้ แข็งแรง
ลูกจิมแข็งแรงด้วยไหมอ่ะ แข็งแรงไม่มี
แข็งแต่แรงไม่มี
ลุงพลเย็บผ้าเองเลยนะคะ
แต่แรงนี้ไม่น่าแข็งนะ ไม่แข็งดีกว่าเนาะ แข็งแต่แรงไม่มี
มาอย่าง
จะสู้แห้งไรอยู่บอก เข้าส้นเมื่อกี้
เฮ้ยแต่แบบนี้ชอบจังเลยเรื่องนี้
เพื่อน
ตายเลย
แสดงว่าแห้งขนาดนั้นเนาะ
เมื่อไหร่ บางคนเขาบอกว่า เม็ดมันปวดมันไม่เหมือนกัน
แป๊บเดียวเสร็จแล้วนะคะ เอฟ ซี ก็รอ บายสีมาตั้งก็จะสง่าเลยนะคะ
อันเดียวกันเลย ชุดเดียวกัน
สวยไหมสวยไหมสวย
อันเดียวกันกล่องเดียวกันเอามา อันเดียวกันโรงงานเดียวกันไม่ใช่มันสกัดมาจาก
โอ้โห
ที่เดียวกันที่
ไปอีก
ไม่หมายถึงตัวยาใช่
ไม่อยากจะเชื่อ ปากแปรทำได้ยังไงเนี่ย
ว้ายธรรมดาแล้วเนาะดิน โอเคครับ เอฟ ซี
เฮ้ยครับนี่ครับ แต่มาต้องอึ้งนะสิครับ
นี่นะครับอลังการนะชุดไฟก็ไม่น้อยหน้านะ
ฝั่งนี้เสร็จแล้ว
แต่ต่อนี่แต่ต่อ
ไฟก็เสร็จแล้วหนึ่งต้นนะคะนี่ ไฟเสร็จแล้วหนึ่งต้นนะคะเหลืออีกหนึ่งต้นนะคะอุ้ยเหลืออีกสี่ต้นนะคะ ทางนู้นก็เปิดไฟแสงสีแล้วนะคะ
จีบผ้าที่โต๊ะบายสีนะคะทุกคน
ก็รอใบสีมาตั้งแค่นั้นเองนะคะ
นี้ไฟนะคะพอไฟขึ้นแล้วพี่น้อง สวยสดงด
ทางนู้นก็เปิดไฟแล้วนะคะ ตรงก็เปิดไฟแล้ว
เปิดไฟแล้ว
ตรงแสงไว้มากนะคะ
เป็นไง เจ้าเจ้าเจ้า
ไฟมาแล้วแสงมาแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะ นี่มาแล้วนะคะแสงสีมาแล้วนะคะมาแล้วหนึ่งต้นนะคะมีทั้งหมดห้าต้นนะคะแสงนะคะ แสงมีทั้งหมดห้าต้นนะคะ ใครหิวแสงมาเด้อ แสงอยู่นาลุงพลเยอะเลยนะคะใครอยากได้แสงนาลุงพลก็มาได้เลยนะคะ แสงทุ่งนาลุงพลสว่างไสวเลยนะคะ ใครอยากได้แสงก็มานาลุงพลเด้อ แสงเยอะมาก ตอนนี้ก็ช่วยกันทำนะคะ
เดี๋ยวขอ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 ยักเข้าน้ำแป๊บนะ
ไม่อนุญาตครับไม่อนุญาต
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกแกนี่แกด่า แกอยู่แสงอีก
นี่
หิวแสงละบอสบอสนี่ไงแสง
คุณลุงอนุญาตแต่ผมไม่อนุญาตอ่ะ
บอสบอส นี่ไงแสง
เออ
เป็นไงล่ะสวย สวยงามมากค่ะ ใครหิวแสงก็มาเด้อแสงทุ่งนาลุงพลนะคะ
นะครับคนร่วมนี่สุดยอดเลยนะครับ
เยอะมากเลยนะคะ
อืม เดี๋ยวมันกินแท่กันมันนะ
บอกให้ตัว
สวยงามมาก ฝีมือชิดปากแปร
นี้คนไลฟ์สดนะครับทำงานเหนื่อยครับ เอฟ ซี ฝากดูคลิปให้ด้วยนะครับ
อืม คิด คิดแท่นกันอีกแล้ว
ครับ
ตอกเลย
เอาเอาเออว่าสัน
ลง
เรื่องวะ อยู่บ่เหรอเสือเสือเขียวเขียวเนี่ย
อยู่เย็บอยู่ อยู่หัวมุมพุ่น
เอามุมเลยบ่ ฮะได้แล้ว เอามาได้แล้วป่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะใครหิวแสงก็มานาลุงพลเด้อแสงนาลุงพลเยอะ
ไม่เป็นบ่
โอ้ยสอง
เอาไปใส่ครับถอดหมดแล้วครับ
ปีแท้
ถอดเอามานี่เลยเดี๋ยวตั้งตรงเก้าอี้นี่
มันแล้วตัวสองทีฮะเจ้าดึงดึงตึงวะ
ผ่านใช้กับ